สวัสดีครับทุกคน ผมก็มีคลิปรีวิวยาวๆแล้วนะครับสำหรับการใช้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผม ในการลับมีดที่ ยี่สิบ องศา ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นร่องรอยการใช้งานจริงๆนะครับผม ก็ ถือว่า ผมว่าถือว่าก็เนี่ยได้คมมาค่อนข้างสวยและก็เนียนนะครับ Diamond หกร้อย Grit เจ้าตัวนี้คือ Diamond หกร้อย Grit นะครับ ก็ถือว่าได้คมมาสวยและเนียนนะครับ เห็นไหม ดู trick เขาเรียกว่า trick แล้วกันนะครับ ในคลิปที่ผมทำนะครับ ว่า ใช้งานมันแล้วสุดท้ายจบยังไงมันถึง คมนะครับ ผมถือว่ามันก็ คมใช้งานได้นะครับ อาจจะไม่ได้เฉียบกริบเหมือนกับอุปกรณ์ลับมีด เขาเรียกว่าอะไรที่เป็นตั้งองศาแบบ fix นะครับ เจ้าตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์พกพา ไปแคมป์ไปอะไรก็เอามันมาใช้งานได้นะครับ เป็น diamond นะ ก็ใช้กับเหล็กได้หลายเบอร์นะครับผม เพราะว่า diamond เมื่อเทียบกับเหล็กแล้วมันก็แข็งกว่าเหล็กนะ ส่วนเล่มนี้เป็น ดี ทู นะครับ ใช้ลับได้คมสวย คมสวยเลย สวยและเงาเลยนะครับ ฝากทุกคนติดตามรับชมคลิปยาวๆแล้วกันนะครับ ที่ทำให้ชมนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจซื้อก็กดซื้อผ่านลิงก์ Shopee แถวๆนี้นะครับ ส่วนจะซื้อมีดหรือซื้อ อุปกรณ์ลับมีดก็แล้วแต่หรือไม่ซื้อถ้ากดผ่านลิงก์แล้วไปซื้ออุปกรณ์ตัวอื่นที่ตัวเองต้องการนะครับ ช่องผมก็พอจะมีรายได้จากการแนะนำลิงก์นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่สนับสนุนช่องมีดและขวาน ก็จะพยายามทำอะไรที่มันน่าชมมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ และพยายามหามีดมือสองถูกๆมาให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ